สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
พอดีทำงานอยู่ใกล้ๆแต่ก็รู้จักเห็นเขาเปิดนานก็มากินแต่เขาเปิดใหม่ๆ ก็รสชาติเขาดีแล้วก็มาเรื่อยๆก็รสชาติเขายังโอเค เหมือนเดิมก็ มีโอกาสก็จะแวะมาทานบ่อย ครับ
ก็ของเขาเข้มข้นจะ คล้ายๆถึงเครื่องดีนะฮะอะไรอย่างนั้นนะ ที่อื่นมันจะ รสชาติมันไม่ค่อยเข้มข้นนะฮะทีนี้เรื่องผัดไทยเขาเข้มข้นดีอร่อย <laughs> ครับผม
อยู่ที่รสชาติครับรสชาติความเข้มข้นของรสชาติที่ผสมกันได้ทั้งเปรี้ยวหวาน อร่อยมากครับ
ผัดไทยของพี่เหรอหนึ่งที่ลูกค้าบอกความแตกต่างนะหนึ่งยังคงความเป็นไทย รสชาติหวานเปรี้ยวเค็ม หนึ่งผัดไทยต้องดำรงความเป็น ผัดไทยไว้ก่อนสองคือรักษาสุขภาพลูกค้าคือใส่อะไรก็ได้เป็นผักถั่วฝักยาว อะไรพวกเนี้ยค่ะใช้น้ำมันหมูน้ำมันหมูน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจียวเองแล้วก็ ผักสะอาด ดูแลสุขภาพให้ลูกค้าแล้วต่อไปพี่อาจจะมีข้าวเตี๋ยวผัดไทยที่ใช้เส้นโฮลวีต คือเปลี่ยนไปเลยคุณไม่กินเส้นขาวแล้วคุณเส้นกินให้โฮลวีตเลยแต่ตอนนี้ยังหาเส้นที่เข้ากับน้ำผัดไทยพี่ยังไม่ได้ ใช่ใช่ใช่เราต้องหนึ่งอาหารเนี่ยต้องดูแลลูกค้าของเราให้ดีอ่ะให้ดีเรื่องสุขภาพก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ปุ๊เนี่ยแกเป็นสุดยอดแม่ค้าที่ใส่ใจสุขภาพของลูกค้าจริงๆเลยครับคุณผู้ชม อีกหน่อยคงได้กินผัดไทยเส้นโฮลวีตกันบ้างละครับ
มาทุกครั้งก็ทานผัดไทยทุกครั้งนะคะ ก็คือเป็นคนชอบทานผัก เขาให้ผักเยอะดี
ก็ติดใจตรงที่แบบมันเป็นผัดไทยที่แบบมันมีแบบอะไรนะกากหมูอ่ะแบบก็ไม่เคยกินแบบเนี้ยนะก็เลยมาแล้วคือผักอะไรก็มันก็ฟรีด้วยไงผักมันกินได้เยอะก็เลยแนะนำพวกพี่ๆเขามา <laughs> ชอบตรงเนี้ยแหละ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้สาวๆติดใจร้านพี่ปุ๊ก็คือ ผักที่นี่เนี่ยฟรีครับ หยิบได้เองแบบไม่อั้นพี่ปุ๊แกเติมให้ตลอด พี่ปุ๊ครับผมสงสัยมากเลยครับพี่ทำไมผัดไทยพี่เนี่ยใส่ถั่วฝักยาวด้วยล่ะครับ
จริงๆแล้วว่า มันเป็นอะไรที่ถ้าน้องกินน้องไปสุโขทัยน้องจะเห็นข้าวเตี๋ยวสุโขทัยอ่ะทุกอย่างใส่ถั่วฝักยาว แล้วพี่มาลองใส่กับผัดไทยเนี่ยก็จะมีคนนะใส่ถั่วฝักยาวพี่มาลองคือกินที่บ้านก่อนทำกินที่บ้านก่อนเฮ้ยใส่ถั่วฝักยาวก็อร่อยแต่เป็นถั่วอย่างอื่นไม่อร่อยนะ <laughs> แปลกเหมือนกันต้องกับถั่วฝักยาวอย่างเดียวพี่ก็ยังงงอยู่เหมือนกันเลยว่าถั่วฝักยาวอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากับอาหารได้นะถั่วฝักยาวเนี่ย
ต้องบอกว่าต้นฉบับผัดไทยของพี่ปุ๊ของแท้เนี่ยต้องมีถั่วฝักยาวด้วยนะครับคุณผู้ชม
ก็อร่อยดีมันคือชอบที่มันมีถั่วมีผักเยอะอ่ะ ชอบที่มันแปลกดีว่ามีถั่วฝักยาวมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ต่างจากผัดไทยทั่วไปที่แบบว่า ไม่ได้ใส่ผักอะไรเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทานผัดไทยที่นี่ค่ะอร่อยนะคะก็ ทานได้ตั้งแต่คุณปู่คุณย่าจนหลานเลยรสชาติโอเคเลยค่ะ
พี่จะเริ่มให้เขาจะถามก่อนส่วนมากเขาจะถามก่อนค่ะว่าผัดไทยทำไมมีใส่ถั่วฝักยาวด้วยอะไรด้วยพี่ก็จะบรรยายว่ามันได้เพิ่มหนึ่งผักเข้าไปในเรากินไปไม่ได้กินแต่เส้นแป้งอย่างเดียวคือผัดไทยจริงๆเป็นอาหารที่ห้าหมู่นะพี่ว่าคนโบราณเนี่ยเยี่ยมยุทธมากเป็นอาหารห้าหมู่เลยพอเรากินเข้าไปเราก็ โอเคอะไรอย่างเงี้ยคือว่าหนึ่งให้น้ำมันน้อยลงหน่อยไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยไข่การตีไข่ก็จะเห็นพี่ตีแบบออมเล็ตน้องใช้น้ำมันไม่ต้องมากเวลาใส่ผัดไทยเรื่องน้ำมันเลยก็จะเข้าร่างกายของลูกค้าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมถึงตีไข่แบบออมเล็ตล่ะครับพี่
เพราะว่าหนึ่งถ้าเราตอกไข่เข้าไปเนี่ย มันจะหนึ่งต้องใช้น้ำมันถึงคือเราน้ำมันเราใส่ที่เส้นใช่ไหมเวลาผัดแบบผัดน้ำอ่ะ พอผัดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำผัดไทยเราไปถ้าเป็นแบบสมัยโบราณแบบที่ใส่แบบเป็นกระทะใหญ่ๆอ่ะเขาก็ต้องใส่น้ำมันลงไปอีกเพื่อไม่ให้น้ำมันติดกระทะเขาเพราะเขาไม่เคยไม่ต้องล้างเขาก็ตอกไข่เข้าไปเขาก็ใส่น้ำมันให้ติดกระทะเขาลูกค้าก็จะรับน้ำมันตอนนั้นไปพี่ก็เลยแบบว่าให้ทำไงให้ผัดไทยมันคงความเป็นผัดไทยอยู่แต่ว่ารักษาความเป็นสุขภาพของลูกค้าเพิ่มขึ้น
เส้นเขานุ่มดีแล้วรสชาติเขาดีที่อื่นผมว่ามันมันเกินไป คือบางทีเนี่ยเขาผัดเนี่ยใส่น้ำมันมากเกิน ที่นี่เขาไม่มัน ครับ
ก็ เส้นเหนียวนุ่มครับ ก็ไม่มันมาก
พี่ปุ๊ครับทำไมพี่ไม่ใช้กระทะใหญ่ๆแบบร้านผัดไทยที่เขาใช้กันนะครับ
เออพี่ก็ พี่ดูแล้วพี่ไม่นั่นพี่ชอบอย่างเงี้ย ผัดอย่างเงี้ยแล้วล้างตลอดจะเห็นเลย เออมันจะสะอาดกับการกินลูกค้าบางทีมันไหม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกว่ามันมะเร็งรับประทาน <laughs> พี่ก็ทำไปเพราะว่าถ้าผัดเนี่ยกระทะเดิมเนี่ยเส้นมันจะมีปัญหานะมันจะเป็นก้อนมันจะเป็นอะไรมันไม่สวยงามนะเออแล้วก็ผัดแบบนั่นอย่างเงี้ยจะดีกว่าเยอะมากเลยอะ ค่ะ เดี๋ยวขอพี่ไปถ่ายก่อนนะ
ตามสบายเลยครับพี่ผัดให้ลูกค้าก่อนเลยครับไม่ต้องห่วงผม พี่ปุ๊ครับกระทะเท่านี้เนี่ยผัดได้มากที่สุดเนี่ยกี่จานนะครับ
ประมาณ10ใช่ เมื่อกี้ใส่2กระบวยมาเริ่มแบบปลายจวักมาแล้ว เพราะว่าทีดูเส้นมันดูมันไม่น่ากิน พี่ก็จะเริ่มใส่ไปหยอดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีลูกค้าสั่งต่อไหมอะครับพี่
เออ มีแล้วค่ะเขาสั่งใส่กล่องค่ะ
พี่ผัดพร้อมกินทีเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ปกติที่ร้านเนี่ยพี่ปุ๊ต้องทำอะไรบ้างอะครับ
ก็หนึ่งพี่ก็จะดูแลทั่วไปหนึ่งก็คือผัดเป็นหลัก เพราะว่าบางทีลูกค้ากลางวันเนี่ยมาเยอะมากพี่ต้องผัดเองเพราะว่าจะไม่ทันลูกค้าก็คือว่าพี่จะผัดก็ดูแลเรื่องผัดไทยเนี่ยค่ะเป็นหลักแล้วก็คุยกับลูกค้า <laughs> ลูกค้าคนไหนสนใจเรื่องผัดไทยพี่หรือว่ามีปัญหาเรื่องอาหาร ที่ว่าตัวเองทำเกี่ยวกับอาหารไทยนะพี่บอกว่ามาถามพี่ได้พี่พอที่จะมีความรู้ที่จะตอบให้เขาได้ค่ะ
แหมพี่ปูพูดแบบนี้รับรองแฟนรายการผมเนี่ยไปที่ร้านต้องถามพี่ปูทุกเรื่องแน่ๆเลยล่ะครับ แหมพี่ปูผัดคนเดียวแบบนี้เนี่ยเหนื่อยแย่เลยนะครับทำไมไม่ให้ลูกน้องมาผัดบ้างอะครับ
ช่วงแรกก็มีนะแต่ลูกค้ายังติดพี่อยู่อ่ะแต่ว่าพอก็บอกว่าเฮ้ยให้โอกาสลูกน้องมั่งนะเราก็โอเคเพราะน้ำพี่ปรุงสำเร็จรูปแล้วยังไงผัดก็มันก็รสชาติเหมือนกันนะคะแต่มันยากตอนเส้นนั่นเองผัดเส้นนั่นเอง
แต่น้ำหนักมือของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับพี่
ใช่ใช่ใช่ลูกค้าก็เลยจ้องจะกินแต่พี่ <laughs> แล้วพี่ไม่มีสาขาอื่นพี่ก็อยู่ที่นี่พี่ก็โอเคถ้าลูกค้ามาพี่ก็ไอ้นั่นได้เหมือนกันค่ะ
พี่ปูไม่คิดจะขยายสาขาเพิ่มบ้างเหรอครับ
เออคิดว่านะ พี่แต่ว่าพี่คิดว่าพี่จะอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้คือว่ายังไม่ลงตัวทุกอย่างพี่จะทำคือพี่จะทำน้ำผัดไทยของพี่นะขาย คือมีโครงการนะจะทำน้ำผัดไทยมากกว่าถ้าเป็นหลายสาขาพี่ค่อนข้างพี่ว่ามันเหนื่อยอะเราแบบพอเพียงแล้วเราก็โอเคพอที่จะค่าใช้จ่ายในตัวเองได้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะค่ะช่วงภาวะนี้นะอย่าไปทำอะไรโลดโผนมากๆมันก็อันตรายกับตัวเอง <laughs>
ที่ทำน้ำผัดไทยขายเมื่อไหร่เนี่ยรีบบอกผมเลยนะครับผมจะมารีบซื้อลองไปผัดกินที่บ้านบ้างแต่ถ้าทำกินเองแล้วไม่อร่อยเนี่ยผมจะกลับมากินผัดไทยที่ร้านพี่ปุ๊ทุกอาทิตย์เลยล่ะครับ เวอร์แก๊สมาส่งแล้วครับมาถึงแล้วก็จัดการเปลี่ยนถังเปลี่ยนหัวให้พี่ปุ๊เขาด้วยนะครับเพราะลูกค้าเข้าร้านแล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊เขาจะผัดขายไม่ทัน แก๊สคุณภาพพร้อมแล้วครับฝีมือผัดไทยระดับแชมป์โลกกับพร้อมแล้ว คราวนี้ลูกค้าจะแห่เข้ามาแน่นร้านแค่ไหนพี่ปุ๊แกก็ทำผัดไทยให้ออกมาได้อร่อยแล้วก็น่ากินแบบนี้ทุกจานละครับ แต่ตอนนี้ผมว่าลูกค้าเริ่มเยอะแล้วนะครับพี่ ปกติหลักๆลูกค้าพี่ปูเนี่ยจะสั่งผัดไทยแบบไหนกันนะครับ
ปกติก็จะสั่งเส้นจันทร์นะคะเส้นจันทร์กุ้งสดแล้วก็ขนมผักกาดที่ร้านพี่นะคะขนมผักกาดแล้วก็จะมีเดี๋ยวนี้เขาจะเลือกเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มสั่งวุ้นเส้นนะผัดไทยวุ้นเส้นของพี่เนี่ยผัดไทยวุ้นเส้นลูกค้าบอกว่าไม่ติดเป็นก้อน ไม่ติดเป็นก้อนที่ใช้ น้ำผัดไทยพี่นะไม่ติดเป็นก้อนเห็นลูกค้าเริ่มมาเริ่มวุ้นเส้นมาม่าเส้นกึ่งสำเร็จรูปอะค่ะนะเส้น ใช่ใช่ใช่ตัวเลือกมากขึ้นขนมผักกาดที่รู้สึกว่าลูกค้าจะได้รับคำชมมากนะค่ะ ว่ารสชาติไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
ผมเห็นมีสลัดด้วย
สลัดค่ะสลัดปลาสลัดทอดมันกุ้ง
ก็มาสั่งผัดไทยนะคะ แล้วก็จะมี ผักกาดค่ะผักกาดแล้วก็ทอดมันกุ้งอะค่ะ บางทีก็สั่งเป็นสลัดค่ะ
ก็คิดว่าผัดไทยนะฮะก็อย่างน้อยก็ เชลชวนชิมก็การันตีนะฮะผัดไทยชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็เชิญชวนนะครับคนที่ ชอบนะฮะประเภทผัดไทยนะครับก็มาร้านนี้และไม่ผิดหวังครับผัดไทยแชมป์โลกสุดยอดครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้